ประกอบการที่เป็นผู้นำด้านความสะอาดของห้องส้วม
เรียนท่านรองอธิบดีกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ผู้แทนหน่วยงานราชการสายการบิน ผู้ประกอบการท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ห้า และ
ค่ะระหว่างบันทึกภาพนะคะก็ก่อนที่จะเสร็จสิ้นพิธีในวันนี้นะคะ
พี่ถอยมาก่อนนะคะ โอเค ท่านถือก่อนนะคะโอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเดินเชิญ
อ้าว เอ๊ะอาจารย์มอสนี่ไงเนี่ย
ท่านรองครับท่านรองขอ
ของสายการบินไทยเที่ยวบินที่ ที จี หกหนึ่งสอง
เชิญครับเชิญ
น้องแนนถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงอีกนิดนึงเราอยู่หลังน้องแนนเราอยู่หลังน้องแนนเราอยู่หลังแนนเออ
ช่วงนี้เป็นช็อตสำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนจะบันทึกภาพไม่ทันเตรียมตัวเลยนะคะ